ขุมกำลังของกลุ่มหมวกฟางที่สำคัญที่จะต่อกรกับเจ้าไคโดจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับสถานการณ์ในเรื่องวันพีชในตอนนี้เรียกได้ว่าก็มีการนะฮะตัดริบบิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการที่จะปะทะกลุ่มกองกำลังของไคโดแบบเต็มตัวสักทีหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการต่อสู้มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้เป็นการเปิดตัวแบบเต็มตัวเพราะว่าเหล่าบรรดาคนในกลุ่มหมวกฟางหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับก็เข้ามาในประเทศวาโนนี้โดยทำการแฝงตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่าหน้าตาอะไรต่างๆก็พยายามนะครับที่จะแอบแฝงให้มันแบบแนบเนียนมากที่สุดเลยนะครับก็อย่างพี่ซันจิเราเนี่ยก็คงจะแนบเนียนนะครับในการที่ไปสอดส่องสาวๆนะครับในการอาบน้ำเพื่อเป็นองครักษ์ในการดูแลรักษาความปลอดภัยแก่พวกเธอชุดในฝันจริงๆเข้าเรื่องกันดีกว่าหลังจากที่ว่าวันพีชนะครับในภาควาโนะได้ทำการย้อนอดีตไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของโคสกิโอเด้งนะครับแล้วก็ต้นกำเนิดนะครับของมหาสงครามครั้งนี้ว่าทำไมนะครับถึงต้องรอ 20 ปีนะครับถึงจะมาล้างแค้นกันไปและในครั้งนี้ก็ได้ทำการเริ่มสงครามนะฮะแบบเต็มตัวแล้วโดยการเปิดฉากในการรวมกำลังพลนะครับเพื่อจัดการเหล่าบรรดากองทัพของไคโดซึ่งในตอนนี้นะครับก็ต้องสู้นะครับเหล่ากองทัพของไคโดอย่างแน่นอนและสิ่งที่มันสำคัญเลยนะครับลูฟี่เนี่ยเขาไม่มีทางนะครับที่จะใช้กลุ่มหมวกฟางของเขาเพียงแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวในการจะโค่นล้มนะครับระบอบไคโดที่มีโอโรจินะครับในการเป็นโชกุนลงไปได้ถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเหล่าพันธมิตรนะครับของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมีใครกันบ้างที่พร้อมจะท้ารบนะครับในการต่อสู้นะครับกับพวกของไคโดเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือเป็นกลุ่มตัวตั้งตัวตีเลยในการที่จะมากอบกู้นะฮะประเทศวาโนะก็คือเหล่าซามูไรทั้งหลายซึ่งในเหล่าซามูไรพวกนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่9ปลอกดาบแดงเท่านั้นที่พวกเรารู้นะครับก็ยังมีนะครับประชาชนที่อยู่ในประเทศวาโนะอีกนะครับที่เป็นกองกำลังที่นับถือนะครับแล้วก็ศรัทธาในตัวของโคซุกิโอเด้งและพร้อมนะครับจะกอบกู้ประเทศนี้นะครับจากไคโดลงให้ได้งั้นเดี๋ยวเรามาไล่ตัวเด่นๆและกันของฝั่งของซามูไรงั้นเริ่มที่ฝั่งของเคียวชิโร่ก่อนละกันนะครับตัวละครโคตรจะลับเลยในเรื่องวันพีซนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยปลอมตัวมาแอบแฝงมาลอบเร้นนะครับทำตัวแบบเป็นคนของฝั่งโอโรจินะครับโดยการที่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองโดยนามเดิมของเขานะครับก็คือเดนจิโร่แห่ง9ปลอกดาบแดงโดยสถานะใหม่ของเขาในตอนนี้เขาคือหัวหน้านะครับของยากุซ่าแห่งนครหลวงบุปผานะครับจึงทำให้นะครับกองกำลังของยากุซ่าพวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากเลยนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีจำนวนที่มันเยอะมากมายแต่ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลนะครับที่มีฝีมือทั้งนั้นเลยโดยสำหรับฝีมือของเดนจิโร่นะฮะในปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีฝีมือที่เทพมากๆเลยนะครับเพราะถือได้ว่าเขาก็เป็นมือเป็นตีนนะครับให้กับเจ้าโชกุนโอโรจินะครับในการอารักขานะครับหรือว่าทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างโดยตลอดระยะเวลา 20 ปีเขาก็พยายามพัฒนาตนเองนะครับอยู่เสมอมาจึงทำให้เขาเนี่ยก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างอชูราโดจินะครับที่อยู่ในกลุ่ม9ปลอกดาบแดงที่ถือว่าก็น่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในบรรดา9ปลอกดาบแดงทั้งหลาย ยังพูดชมเลยแหละครับว่าฝีมือของเดนจิโร่นะครับฝีมือของเขาเป็นฝีมือที่ระดับที่ไม่ธรรมดาเลย และแน่นอนแหละครับว่าในเหล่าบรรดาซามูไรนะครับก็ยังมีอาชูราโดจินะครับที่มีความแข็งแกร่งระดับสูง ที่สามารถต่อกรนะครับสำหรับแจ็ค1ใน3ภัยพิบัติของไคโดนะครับได้อย่างสูสีเลยเผลอๆเนี่ยเหนือกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วนะครับเหล่าบรรดานินจาเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากเลยนะครับที่มีฝีมือเนี่ยทางฝั่งของลูฟี่ก็เดี๋ยวเรานะครับก็ไปรอรับชมแหละครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถนะครับมีบทบาทที่โดดเด่นนะครับหรือสามารถช่วยเหล่าบรรดาลูฟี่ได้หรือเปล่า มาที่ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของซูเปอร์โนวาแน่นอนแหละครับว่ามันก็มีทั้งฝั่งนะครับที่เข้าร่วมกับไคโด แล้วก็มีทั้งฝั่งนะครับที่ทำการต่อต้าน โดยฝั่งต่อต้านเด่นๆเลยเนี่ยก็มีพี่ฟี่ของเรานะครับแล้วก็มีลอแล้วก็มีคิดนะครับ3ตัวเนี้ยเด็ดๆเลยนะครับในการที่จะต่อต้าน แต่ก็มีบางฝั่งนะครับที่เข้าร่วมกับไคโดนะครับซึ่งฝั่งนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะแปรพักเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เข้าร่วมเนี่ยเพราะว่าถูกบังคับนะครับแล้วก็ไม่สามารถต่อกรกับไคโดได้ โดยฝั่งซุปเปอร์โนวานะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 คนนะครับที่อยู่ฝั่งของลูฟี่นะครับก็จะมีทั้งคิลเลอร์ด้วยนะครับโซโลมีลอมีคิดแล้วก็มีลูฟี่พวกเขาทั้ง 5 คนนะครับก็ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนเลยนะครับหลังจากเหตุการณ์นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วโอเคแต่หลักๆเนี่ยขอพูดตัวนะครับที่จะมาเสริมแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างคิดเนี่ยเรียกได้ว่าประสบการณ์พี่แกตอนนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มพูนขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่เขานะครับต้องเสียแขนไปให้กับคนนะครับของกลุ่มผมแดงก็เรียกได้ว่าตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะฮะกับการที่เขาเนี่ยห้าวเป้งเกินไปในการไปท้าตีท้าไฟนะครับหรือการที่เขาเนี่ยได้ปะทะกับไคโด จริงๆแล้วการปะทะกับไคโดเนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวกับห้าวเป้งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันบังเอิญเนี่ยไปเจอกับไคโดซะได้ แต่ฝีมือของคิดนะครับก็พัฒนานะครับไปได้สูงเลยแถมเขาก็ยังมีฮาคิราชันอีกด้วยนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญเลย ที่พวกเราเนี่ยจะได้เห็นฝีมือของคิดแบบเต็มๆนะครับในมหาสงครามครั้งนี้ และไหนนะครับจะมีปมความแค้นอีกนะครับที่คิลเลอร์นะครับที่เป็นแบบว่าลูกเรือของเขาแล้วก็เป็นเพื่อนของเขาด้วยนะครับในการที่ถูกนะครับไคโดบังคับให้กินผลสมายไปนะครับจนแบบว่าแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งความแค้นนะครับของคิดนะครับที่ต้องการแก้แค้นนะครับเหล่าไคโด มาต่อที่บุคคลที่3นะครับอย่างลอนะครับกัปตันของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเลยนะครับที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางที่ถือได้ว่านะครับหากพูดถึงความรอบคอบ และมีฝีมือที่หลากหลายนะครับแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญในครั้งนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับลอนะครับผู้ที่เป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจของเขานะครับที่ถือได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับกับการกางรูมของเขาในการสลับบุคคลไปมา ซึ่งตรงนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับสงครามที่มันแบบว่ามั่วซั่วขนาดนี้นะครับก็คือแบบคนเยอะแบบนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือนะครับของกลุ่มหมวกฟางมาก อีกทั้งความสามารถนะครับในการผ่าตัดและการรักษาของเขานะครับเนื่องจากว่าเป็นสงครามที่มันยิ่งใหญ่จะต้องมีคนที่บาดเจ็บเยอะมากๆนะครับรอนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยรักษานะครับเหล่าบรรดาคนนะครับที่อยู่ฝั่งของลูฟี่นะครับให้รอดพ้นและปลอดภัย จึงทำให้นะครับเหล่าซุปเปอร์โนวาที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งกำลังสำคัญในการโค่นล้มนะครับพวกไคโดลงให้ได้ และมาที่ส่วนต่อไปนะครับก็คือส่วนของเผ่ามิงเผ่ามิงแสนน่ารักนะฮะในเรื่องวันพีซนะครับที่เป็นอีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญเลยในการต่อกรนะครับกับพวกของไคโดด้วยเผ่ามิงจะมีผู้นำหลักๆนะฮะอยู่ด้วยกัน2ตัวด้วยกันก็คืออินุอาราชิแล้วก็เนโกะมามูชิและทั้ง2คนนี้นะครับก็เป็นข้ารับใช้นะครับของโคซุกิโอเด้งนะครับในนามของก้าวปลอกดาบแดงซึ่งฝีมือของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับอย่างเนโกะมามูชิแล้วก็อินุอาราชิทั้ง2ตัวนะครับสามารถต่อกรนะครับสำหรับแจ็คได้อย่างสูสีเลยนะครับหากแจ็คไม่โกงนะครับแจ็คก็คงไม่สามารถชนะทั้ง2ตัวได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีความน่าเสียดายอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ทั้ง2ตัวนะครับก็ได้สูญเสียนะครับอวัยวะของตัวเองไปจึงทำให้นะครับฝีมือของเขาทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะถดถอยลงไปมากเลยและไหนจะมีนะครับเหล่าบรรดากองทัพของเผ่ามิงอีกนะครับอย่างพวกชิชิเรียนนะครับที่เรียกได้ว่าก็มีฝีมือที่ระดับไม่ธรรมดาเลยหรือจะเป็นแครอทนะครับที่เธอเนี่ยก็เข้าร่วมนะครับในการผจญภัยกับกลุ่มหมวกฟางในการที่ไปนะครับในเกาะโฮเค้กซึ่งเราจะเห็นว่าเธอนะครับสามารถแปลงร่างได้ด้วยและความสามารถของเธอนะครับก็เป็นความสามารถที่มันโหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยมาที่ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของนินจาแล้วก็ซูโม่ด้วยนะครับขอรวมด้วยละกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนินจานะครับหลักๆก็อยู่ในกลุ่ม9ปลอกดาบแดงแล้วก็ซูโม่นะครับก็อยู่ในกลุ่ม9ปลอกดาบแดงนะครับอย่างซูโม่เนี่ยอย่างคาวามัตสึเคยเป็นอดีตถึงซูโม่นะครับที่เก่งกาจที่สุดในประเทศวาโนะโดยเขานะครับเป็นผู้ที่ใช้ดาบเพียงแค่ดาบเล่มเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งดาบของเขานะครับก็ชื่อว่าดาบโซโตมูโซนะครับซึ่งฝีมือของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแต่ความสามารถเด็ดๆของพี่แกเลยเนี่ยพี่แกนะครับสามารถกินปลาพิษได้เนี่ยมามากกว่า10 ปีแล้วคือไอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยสามารถกินนะครับของที่มันเป็นพิษได้ขนาดนั้นจึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งเจ้านี่แหละครับเป็นบุคคลที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยมาต่อที่ส่วนของนินจานะครับหลักๆแล้วนินจาเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับแต่ว่าที่แบบเด่นๆเลยเนี่ยก็เป็นนินจาใน1ใน9ปลอกดาบแดงเหมือนกันอย่างไรโซซึ่งไรโซนะครับตอนแรกเนี่ยแฟนๆวันพีซเนี่ยก็คาดหวังไว้เลยแหละครับว่านินจาอย่างไรโซเนี่ยปรากฏตัวขึ้นเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันเท่มากๆเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่านะครับพี่แกมาสายฮาซะเหลือเกินแต่วิชานินจาต่างๆนะครับพี่แกเนี่ยก็มาครบหมดเลยจึงทำให้นะครับก็กลุ่มนินจาเนี่ยก็จะมีความสำคัญเหมือนกันนะครับในการลอบเร้นนะครับไปสืบหาข้อมูลหรือว่าทำอะไรต่างๆนะครับในการจะลอบเร้นเข้าไปในการช่วยเหลือหรือว่านะครับจะเข้าไปโจมตีและยังมีชิโนบุนะครับคุโนอิจิสาวนะครับที่มีความสามารถเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างจากไรโซเลยถึงแม้ว่าตอนสาวๆนะครับจะสาวสวยผอมๆนะครับตอนนี้เนี่ยจะอ้วนไปหน่อยนะครับไม่หน่อยหรอกก็เยอะแหละแต่เป็นอันว่านะครับความสามารถของเธอก็เป็นกำลังสำคัญเหมือนกันในมหาสงครามครั้งนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นกำลังหลักคร่าวๆนะครับของกลุ่มพันธมิตรนะครับที่จะมาเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับก็มีความสามารถที่แตกต่างกันไป พวกเรานะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมแหละครับว่าพวกเขานะครับจะช่วยเหลือกันนะครับในการโค่นล้มนะครับเจ้าโชกุนโอโรจิได้หรือไม่หรือจัดการนะครับเจ้าไคโดนะครับในการชนะในมหาสงครามครั้งนี้ก็เดี๋ยวในวันหลังนะครับผมจะทำเป็นคลิปเจาะลึกให้ละกันนะครับในแล้วแต่บุคคลแล้วแต่สายพันธุ์เลยนะครับวันนี้เรามาพูดคร่าวๆก่อนละกันว่าในมหาสงครามครั้งนี้นะครับพวกเราเนี่ยจะได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหล่านักรบนะครับที่จะต่อกรกันแน่นอนแหละครับว่าหากใครนะฮะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลาคุณกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพราะว่านะครับมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดนะครับความสนุกความมันเหล่านี้ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดติดตามล่ะขอขอบคุณครับ